มากันที่ Bambam ดีกว่านะคะ ก่อนจะปล่อยเพลงเดี่ยวออกมาก็ได้มีแบบว่าผลงานเป็นพรีเซนเตอร์ให้แฟนๆ ได้ตามอุดหนุนกันเป็นแบรนด์หรูอย่างแซงโลรองค่ะ
ครับ
เพิ่งแจ้งข่าวเตรียมปล่อยผลงานมินิอัลบั้มเดี่ยวชุดแรก riBBon ภายใต้สังกัดใหม่ออกมาให้ได้ทราบกันนะคะว่ามาแน่ 15 มิถุนายนนี้ โดยล่าสุด Bambam กันพิมุก สมาชิกชาวไทยของวง GOT7 จากเกาหลีใต้ก็ได้โพสต์แจ้งอีกข่าวนะคะ ให้เหล่าอากาเซ่ได้ปลื้มค่ะ โดยเป็นการขึ้นแท่นเป็น muse ร่วมงานกับทาง YSL Beauty Thailand ลายผลิตภัณฑ์เสริมความหล่อสวยของแบรนด์หรูอย่าง Yves Saint Laurent นะคะ งานนี้ค่ะทางแบรนด์นี่น้ำหอมคนนี้ไงญี่ปุ่นนะ
อืม
ทางแบรนด์เนี่ยให้เหตุผลที่เลือก Bambam มารับหน้าที่นี้ ผ่านทางเว็บไซต์ yslbeautyth.com ว่าเป็นการมาบรรจบกันอย่างลงตัวของคาแรคเตอร์แห่งดนตรีและการเต้นกับโลก beauty ด้วยความเป็นศิลปินรุ่นใหม่ผู้หลงใหลในเสียงดนตรีและการเต้นเป็นชีวิตจิตใจ และทำให้ Bambam เสมือนเป็นตัวแทนของคนที่กล้าฝันและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคแม้แต่นาทีเดียว
ในส่วนของมินิอัลบั้มเดี่ยวลำดับแรกของ Bambam กับค่าย Abyss Company นะครับสังกัดใหม่ที่เตรียมปล่อยในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ ล่าสุดครับยังคงมีการปล่อยภาพทีเซอร์หนุ่มลุคละมุนออกมาโกยใจแฟนๆ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียนะฮะเพื่อเป็นการนับถอยหลังไม่หยุดกันเลยทีเดียวครับ
ชอบมากเลยคือเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็แต่งหน้าได้ไง
อืม
แล้วก็ไม่ได้ว่าแต่งปุ๊บจะกลายเป็นผู้หญิงนะแต่คือมันแต่งให้ดูเป็นแฟชั่น
อ่า ใช
แต่งให้ดูแบบเป็น
่
non binary อะไรอย่างเงี้ย
โดยเฉพาะผู้ชายเกาหลีเนี่ยเขาดูแลตัวเองดีมากๆเลยนะฮะทุกคน่เนี่ยแทบจะแบบทำสกินแคร์แต่งหน้าคือ
ใช ถูก
เหมือนกับผู้หญิงเลยแต่เป็นแบบสไตล์ของผู้ชายให้มันดูแบบว่าละมุนละมุนอะไรอย่างนี้
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนความคิดนะคะว่าผู้ชายแต่งหน้าไม่ได้หมายความว่าเอ้ยต้องเป็นแบบ LGBT อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ
อืมใช่นะครับ